ต้อง สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่สนามพุทธบูชา39นะครับ วันนี้มาชม ตะกร้อ2-2นะครับ ฝั่งนู้นเป็นเสี่ยอ้วนสวนสยามกับน้องเชียร์สวนสยามนะครับฝั่งนี้มาชมครับ ดาบตะนะครับ กับ กล้อง โรงเรียน ต้องบอกว่า โรงเรียนกีฬานนทบุรีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กล้องแรกข้ามกับเชียร์สวนสยาม เอาครับข้ามฟรีนะครับมาดูเอาครับเชียร์นี่ก็เตะหายนะครับ นี่ครับกล้องฝั่งนี้นะครับ โรงเรียนกีฬานนทบุรีนะครับ ส่งเข้าประกวด วันนี้มายืนคู่กับดาบตะ นะครับ เบอร์8นะครับ ตัวยก ฝั่งนี้น่าจะดีกว่าตามสายตา ผลงานที่ผ่านมาสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม ครับ1-1นะครับ เสี่ยอ้วนสวนสยามเสิร์ฟมาหยอดครับเอาครับนักเรียนกีฬาโอ้ลูกนี้ลงนะครับ ลูกนี้ กล้อง ปล่อยออกนะครับลูกมันลงนะครับ ครับสวัสดี60กว่าท่านนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้แต่ก็ ต้องบอกว่ามีแต่คู่มันๆ เอาครับ2-1นะครับเสี่ยอ้วน เนี่ยหยอดใช่ไหมดาบตะ กล้องโรงเรียนกีฬา ต้องบอกว่า ตัวเตะตัวยก มาดูไม่แตกต่างกันแต่ว่าตัวยกฝั่งนี้น่าจะมาตรฐานกว่าตามสายตา ที่ผมเห็นมาดูครับเอาครับดาบตะ เสี่ยอ้วนสวนสยามเอาน้องเชียร์ถือว่าเป็นคู่ฮอต ตระกูลสวนสยามต้องบอกว่าลงสนามนี่โอ้ต้องบอกว่า ไม่ค่อยแพ้นะครับ นำโดยป๋ายาสวนสยามนี่ป๋ายา นะครับ ครับ2-1นะครับ ครับเสียวันเสิร์ฟ มาครับเอาครับกล้องเปิด ยังไงเตะโอ้โห ใช่ครูกล้องหรือเปล่าครับลุงแก้ กล้อง ไม่รู้เขาบอกว่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรีนะ ครับไม่น่าจะใช่เพราะว่าหน้าตาเด็กๆอยู่เลย เอายังไงครับเตะ นี่ครับทีมงานดาบตะครับ มายืนเชียร์อยู่ข้างหลังนี่มาชมต่อเสมอไหนยาม ชอบฝั่งไหนตามสายตา ต่อมา 3-2 รอง ครับ2-1นะครับเสิร์ฟมาเอาครับกล้องโรงเรียนกีฬานนทบุรียังไงรู้จักกล้องไหม โอ้โห ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคู่ที่จบลงไปคู่บุรีรัมย์เดินสายบุรีรัมย์เสียร่วมๆประมาณ 40,000 ได้นะครับ แพ้ค่ายจีบหมูนะครับจ่อยจีบหมูกับ เข้มร่มเกล้านะครับ เตะเสร็จผมต้องอยากจะจับ จ่อยจีบหมูไปตรวจเยี่ยวไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าครับ แรงไม่มีหมดนะครับหุ่นหน้าตาให้หมดทุกอย่าง
ข้าวเปล่าหมูมีไส้หรือเปล่า
เอาครับมาชมต่อทักทายลิศลามนะครับ
หมูมีไส้หรือเปล่า
วันนี้มาทำหน้าที่แทนเทพโยเทพโยสงสัยติดโควิดหรือเปล่าเห็นเงาเงาซึมซึม เอามาดูครับ ลูกเสิร์ฟของเสี่ยอ้วนสวนสยามเอาครับโรงเรียนกีฬาเปิดหมัวตะเตะเป็นยังไงมันเป็นยังไงแต่ก็ เอาครับคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีแต่ว่า สายตาผมก็ยังชอบฝั่งนี้อยู่นะครับ ชอบฝั่งนี้อยู่นะครับ คัมภีร์แต่ก็หรือเทพโยนี่แหละพิมพ์เข้าไป เฟซของเทพโย ผมมาทำหน้าที่แทนเทพนะครับเทพ ไม่สบายตั้งแต่ติดโควิดยังไงครับเปิดครับ เชียร์ยกไก่แล้วเกี่ยวครับนักเรียนกีฬาเกี่ยวแตะโอ้ยลูกนี้ตัดสินใจยังไงโอ้เตะไม่เตะหรือปาด ตัดสินใจไม่ได้ ถ้าเป็นราคาบอลก็ครึ่งครบลูกโอ้ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ทางกฤษดานะครับ ครับสวัสดี95ท่านขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ข่าวเรามองว่า เสมอไหนเสมอกันก่อนลงสนามนี่ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเบอร์8หมวดตะ บางนาเขาจำไม่ผิดนะอยู่บางนาเมื่อก่อนก็อยู่สนามชนะลุงแสงนะครับ ก่อนก็ยืนคู่กับ ผู้กองอำนาจนะครับ ครับ2-1นะครับเสี่ยอ้วนครับสีเชียงใหม่เสิร์ฟมาเอายังไงครับหมวดตะเอาแล้วครับความละเอียดครับความละเอียด ตัวยกผมชอบฝั่งนี้แต่ว่ามาดูกัน ชอบฝั่งไหนกันเล่นกันเลยโทรเล่นเลยห้ามชักดาบกัน นะครับ1-2นะครับหมวดตะเสิร์ฟไป หมวดหรือดาบครับขออภัยด้วยผมเอายังไงเอาเป็นดาบดีกว่านะ ยังไงครับ5-4ต่อครับโอ้โหสุริยันเอาฝั่งไหนต่อครับน่าจะเอาฝั่งสวนสยามหรือเปล่าน่าลองนะครับ เอาครับ2-1นะครับ เสียอ้วนสวนสยามหยอดจะไปหมดตะถือว่าแน่นสุดแล้วแน่นสุดแล้ว เป็นยังไงเขาบอกให้เตะเลยกล้องโรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรีนะครับข้อมูลมาถ้าผิดพลาดผมก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถจะรู้นักตะกร้อรู้เวทตะกร้อเหมือนเทพโยนะครับเทพโยรู้ทุกอย่างรู้ทุกเวท ยกเว้นเวทตัวเองไม่รู้จักเสิร์ฟไปครับเอาครับดาบตะเสียอ้วนมาเชียร์ตวนสยาม เกมน่าจะเกม12แต้มไม่มีดิวนะครับ เพราะว่าเวลาเรามันจำกัด นะครับ2-1นะครับเสียอ้วนยอดยังไงโรงเรียนกีฬา ยกเตะโอ้โห วัยรุ่นทั้งคู่ใช่ครับตัวเตะวัยรุ่นทั้งคู่นะครับ อายุก็ยังรุ่นๆอยู่นะครับ ไม่มีหมดแน่เอาครับไปครับเอาถอยหลังลูกนี้เอาแล้วครับยกมาเตะโอ้ เชียร์นี่ก็ลงสนามบ่อยนะครับน้องเชียร์สวนสยามนะครับลูกนี้น่าจะล็อกกันนานหน่อยเขาบอกนะครับ น่าจะประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณ ร่วมๆชั่วโมง นะครับ เพราะว่าเตะหายทั้งคู่แต่ก็ไม่มีบล็อก ครับ2-1นะครับเสียวันหยอดครับเอาครับกล้องโรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรี โอ้โหเริ่มมีเสียงแล้วบอกเริ่มมีเสียงแล้ว หน่วยก้านนึงบอกว่าสูงยาวเขาดีนะครับกล้องนนทบุรี ครับ1-2นะครับไปครับลูกเสิร์ฟครับดาบตะยังไงครับเสียอ้วนมาหน้าเน็ต ไอบุญหมาบอกว่ากล้องน่าจะ17 ถึง 18เองครับ เตะอยู่สาย5อ๋อ ทักทายเจ้าชายจอมป่วนนะครับอ้ายคาแคร์อ้ายคาแคร์นี่ก็ยกพอๆกับโดพุทธบูชานะครับเห็นยกอยู่สาทรนะครับวันนั้นหลายหมื่นนะครับกินเสียนง KBP กับโดพุทธบูชานะครับ ยกให้กับ อ้ายคาแคร์ยกให้เสียทุยปากน้ำนะครับแลกหัวกับเสียนง KBP วันนั้นกินไปหลายหมื่นนะครับตัวยกโอ้ต้องบอกว่ากล้ามากครับแลกกับโดพุทธบูชา เพราะนั้น บวกเยอะนะครับแอดมินก็บวก เพราะว่าเล่นสวนเสียนง KBP แลกหัวแปรแพ้เสียทุยนะครับ แต่ว่ามาสาธรอาจจะเสร็จเจ้าโด้เพราะว่าโด้นี่ในบ้านนี้เล่นดี ครับเอาตอนนี้ราคาไป 5-3 นะครับ 3-1 นะครับมาดูลูกเสิร์ฟของเสี่ยอ้วนสวนสยามเอาครับกล้องเอาครับตัดสินใจลากแล้วครับเตะโอ้โห เอา ลูกนี้ออก เอาครับ นี่ต้องเอาแล้วครับ ดาบตะบอกว่า ดาบตะบอกว่า ยังไงได้ยินแต่บอกว่าจะยิงแขวนะครับ ภาษาอีสานบอกว่าจะยิงแขวจังสั้นเอาครับมาชมผมก็พูดตามผมได้ยินนะครับ 4-1 นะครับสวนสยามมาแล้วครับทีมเวิร์คของสวนสยามครับเอาแล้วครับดาบยังไงครับเอาแล้วสู้ครับ กล้องบอกต้องสู้ครับน้องกล้อง ปรบมือเรียกกำลังใจให้ตัวเองนะครับ โอ้ สู้ครับสู้น้องเชียร์นั้นต้อง สวนสยามต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยเพราะว่าลงสนามตั้งแต่อายุ3 ขวบ ครับไปครับหยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับหมวดตะ ครับ คุณพ่อคุณแม่พาเดินสายที่สาทรตั้งแต่ตัวนิดเดียวนะครับน้องเชียร์สวนสยามนะครับ ไปยืนประกอบนะครับ 4-1 นะครับไปแล้วครับสวนสยามเอาครับเสียวันเริ่มได้ใจแล้วครับกล้าเล่นกล้าหยอดยังไงครับหมวดตะเอาครับกล้องโรงเรียนกีฬาโอ้โห อนันต์นิสังลำว่าอนันต์นิสังลำว่าไงครับที่แก้เล่นเยอะเล่นฝั่งไหนครับเยอะคู่นี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ คู่ที่จบลงไปต่อ 3-2 นะครับเขาลอง 2,000 นะครับแบ่งนะครับผมไม่ได้เล่นเยอะ เอาตรงข้ามบุรีรัมย์อย่างไงครับชมต่อครับเชียร์สวนสยาม ทักทาย ตีรพัฒน์เอ้ยธีรพัฒน์นะครับขออภัยแล้วก็ พัทรพลปงเผาเสียก๊อฟเมืองการนะครับ ครับ 4-1 แต่ก็ไม่แน่นะครับเกม มาครับยังไม่จบนะครับ เอาครับยังไงครับเตะเอาลูกนี้ติดเน็ตโอ้โหลงเฉย นะครับ1-4ครับไปครับเสียววัน ยกมาเชียร์เตะ โอ้โหโอ้ยปัดมาโอ้โห อันตรายอย่าปัดลูกมาทางนี้นะ โอ้ลูกปัดนี่อันตรายมากครับปัดตะกร้อมานะครับ นิดเดียวนะครับผมหลบทันนะครับ เข้ามาตรงๆมันไม่โดนหน้าผมนะครับแต่คนปัดมาผมมองไม่ทันนะครับ สวนสยามน่าจะผ่านครับอ๋อใช่ครับนำอยู่นะครับทักทาย สวัสดี173ท่านขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมาทำหน้าที่แทนเทพโยวันนี้เป็นซึมซึม เงาเงานะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ติดโควิดนะครับใครก็ได้นะครับช่วยเอาเทพไปตรวจทีนะครับ ยาก็ยังไม่ฉีดนะครับผมก็ฉีดไป 2-3 เข็มแล้ว ส่วนเทพโยยังไม่ฉีดนะครับผมว่าแนะนำให้เอายาฉีดศพนะครับฉีดเลยเอาครับยังไงครับมาชมต่อ เอาครับ บุรีรัมย์แพ้ครับแพ้ขาดครับได้2แต้มครับราคาหลายหมื่นเลยครับ เพราะว่า ตัวเตะซันแบ็กแรกเตะกับครึ่งรอบนะครับซันแบ็กก็เป็นรองครับไม่ซันแบ็กไม่ดีนะครับ ก็เลยเป็นรองนะครับ ฝั่งนู้นจ่อยจีบหมูเตะดีมากครับเตะครึ่งรอบ เอามาชมต่อครับ4-1หรือเปล่าหยอดจะไม่เอาครับกล้องโรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรียังไงครับเอาลูกเวอร์ มาบอก สวัสดีสงัดนามมนตรีนะครับฝางัดนะครับ อาจารย์วิรัตสุวศรีนะครับ เทพเอ็นหัวเข่าพลิก ในเล่น เป็นไข้มีไอใช่ครับผมกลัวจะโควิดเลยสิอาจารย์มาดูนี่ยกเตี้ยมาครับเตะติดหัวครับโอ้โหไม่อยู่น้องเชียร์สวนสยามตัดสินใจเตะไวนะครับ ลูกมันต่ำนะครับ ลูกนี้ออกเขาบอกลูกต้อมันออกนะครับ แต่ว่าน้องเขาหลบไม่ทันนะครับ
เนี่ย ไอ้แกถ้าลูกออกลูกลงเรามาดูซ้อนหลังได้ไหม
ได้ครับ
อยู่ในโทรศัพท์เรา
ได้
ลูกนั้นดูให้หน่อยนะดูเฉยๆเราไม่ได้ซีเรียสเราพูดให้ดูเลยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรไม่ข้องใจว่า ก็ดูว่า ลง
ตอนนี้แต้มขยับหนีไปอีกแต้มนะครับ เอาละครับฝั่งนี้ก็พยายาม บอก สอนน้องนะครับ ดาบตะพยายามสอนน้อง ป๋ายาโดน เสียก๊อฟป๋ายาโดนหลายพัน เหลี่ยมลูกออกหรือลูกลงนะครับแกเล่นลูกลงแต่ว่าลูกมันออกครับ เห็น แกเล่นไปเห็น 2,000 นะ แกเล่นบอกว่าลูกมันลงแต่ว่าเขาเปิดกล้องลูกมันออกป๋ายาโดน 2,000 <laughs> แกมากดดันให้ไปเปิดกล้องดูย้อนหลังอีกอ่ะเดี๋ยวตัดจัดให้ป๋า มาชมต่อครับ ไปครับลูกหยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ บอกว่าคู่สวนสยาม work กว่าครับใช่ครับทีมเวิร์กเขาเล่นทีมเวิร์ก ทักทายสุวิชัยเทพศรี กล้องตื่นสนามอ๋อน่าใช่ครับมีส่วนนะครับ เอาครับ5-1ฟังไม่ผิดโยงมาครับเสียววันเอาครับกล้องเปิดยังไงครับดาบตะเตะโอ้โห ราคาไปอยู่ที่6-1นะครับ จตุรงค์ บอกว่าสู้ ลากล้องเอาครับกล้องต้องสู้ครับไปครับ เอาครับยังไงครับมาเตะติดโอ้โหไม่อยู่ครับลูกนี้ ต้องสู้นะครับลงสนามแล้วต้องสู้ แต้มครับ แต้มนำ เดี๋ยวฟังก่อน5-1หรือเปล่า5-1เอาครับ เสียอ้วนสีเชียงใหม่ เสิร์ฟมาครับเอาครับ ดาบตะยกลูกนี้เตะเอาลูกนี้หยอดผมนึกว่าจะเตะโอ้โห มีเสี่ยวนะครับลูกมันติดเน็ต ต้องลงสนามบ่อยๆนะครับเลกล้องแล้ว น้องกล้องเขาเลตากล้องแล้วเอาครับยังไงครับมีไลฟ์สดด้วยน้องเขาบอกยังไงออกไลฟ์สดทีจะแพ้ ชื่อ จักริดสู้กล้องอ๋อ ไม่ใช่กล้องนะครับกล้องนะครับกล้องถ่ายรูปใช่ไหม ครับ5-1นะครับเสียอ้วนมาเอ้า ลูกนี้ หมวดตะดาบตะต้องเล่นนะครับโทษน้องไม่ได้นะครับช็อตนี้ โทษน้องไม่ได้นะครับ ดาบตะต้องคุมนะครับเพราะว่าลูกมันตำแหน่ง มาศูนย์กลางนะครับ ไม่ได้ครับดาบตะ ต้องคุมให้น้องนะครับ อ่ะชมต่อ นี่ขยับหนีไปอีกแต้มนะครับเป็น6-1เอาใหม่เอาใหม่ครับดาบตาบอกมา ครับ6-1นะครับเสี่ยอ้วนสวนสยามหรือว่าอ้วนสีเชียงใหม่ครับมาลูกนี้เตะเอา ติดเอาติดเฉยเอาเกี่ยวครับล้นแล้วโอ้เกี่ยวได้ครับลงเชียร์สวนสยามเอาครับตั้งลำแล้วครับเรียบร้อย โอ้โหไม่ตาย วีรวัฒน์ บอกว่า รักเสมอวงบอกกดดันเกินไปฝั่งถอดเสื้อ 7-1นะครับ เอาครับโยงมาครับเสียอ้วนยังไงครับ ดาบตะก้องจังหวัดนนท์นักเรียนกีฬาเน็ตขาด หนีไป8-1นะครับ
ล้มซ้ายล้มขวาเขาเตะได้ไม่ไหวไม่ไหวออกนอกไม่ได้ออกนอกไม่ได้
ดาบตะบอกออกนอกไม่ได้ออกนอกไม่ได้นะครับอยู่ในบ้านนี่ห้ามแตะใช่ไหม
เชียร์มันล้มซ้ายล้มขวายังเตะได้นี่ ไม่ตัดทิ้งไปไหมไม่เป็นไร
สู้ๆนะครับให้กำลังใจน้องนะครับเพราะว่า น้องเพิ่งจะออกข้างนอกไฟแรกหรือเปล่านะครับ กล้องโรงเรียนกีฬา จังหวัดนนทบุรีนะครับ8-1นะครับหมาครับฝั่งนู้นเล่นง่ายแล้วครับหมาครับหยอดเลยแล้วครับเอาแล้วครับเปิดลูกนี้โอ้ลูก นี้เปิดลูกไม่ขึ้นนะครับ กล้องโรงเรียนกีฬา ทักทายณัฐพงศ์นะครับ วิชานันทศักดิ์นะครับบังสุรินชิมซ้ายโคราชนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม9-1เอาครับเสียอ้วนเสิร์ฟมาเจาะตัวทำนะครับเปิดยกแล้วก็เตะออก ลูกนี้เตะออกนะครับน้องก้อง ออกนอกบ้านไม่ได้เขาบอกทำไมจะออกไม่ได้ ครับ10-1นะครับมา อาจารย์วิรัตสุวศรีบอกว่าน้องเชียร์นี่ถูกเรียกเข้าค่ายนักเรียนไทยก่อนโควิด ขึ้นทีมชาติมาก่อนน้องก้องเล่น ไม่ออกวันนี้ ครับ1-10หยอดนะครับเสียอ้วนก็เลยเล่นง่ายนะครับหนอยกล้นครับยังไงเขาบอกให้แต้มนะยกเตะเอา ลูกนี้ เดี๋ยวถ้าอยู่ในบ้านนี่เตะดีเหรอ เหรอเอางั้นเอาเชิญเขาไปเตะในบ้านเราได้ไหม เตะหมู เอาครับ2-10เอาดาบตะยังไง เตะติดไหมโอ้เสียครับ ครับ10-2นะครับเสี่ยอ้วนสวนสยาม เสิร์ฟหยอดใช่ไหมดาบตะเอาครับลูกแรกไม่ดีลูกสองลูกสาม หนีออก ไปแล้วครับ เตะระเบิดเปิดแตกใช่ไหมอ๋อ น่ากลัวครับ อ่ะให้กำลังใจน้องนะครับถือว่าน่าจะออกสนามครั้งแรกสนามพุทธบูชา แต้มเดียวเกมนะครับ11-2 แต้มเอาครับ มองว่าเป็นชั่วโมงแต่ตอนนี้มันไปไวแล้วแต้มเพราะว่าฝั่งค่ายสวนสยามนำขาด มาดู นะครับดาบตะเสิร์ฟ2-11ไปเอาพลิกวันเน็ต เชียร์เปิดอ้วนยกมาเตะหายนะครับ วิรัตสุวัสศรีบอกว่ากล้องเขาเคยคู่เสียนกชนะชิงเงินแสนมาแล้วนะครับอ๋อกล้องคนนี้เหรอวิรัตอาจารย์วิรัตผมไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยจำหรอกเอาครับลูกนี้ครับกล้องเดียวกันหรือเปล่าอันนี้กล้อง นักเรียนกีฬานนทบุรีนะ มันมีหลายกล้องนะอาจารย์กล้องบุรีรัมย์ก็มี ไม่รู้กล้องไหนนะเอาผม ก็ไม่รู้จักจริงๆ อาจารย์วิรัตน่าจะ ข้อมูลน่าจะถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่รู้นะขอไปด้วย ครับ3-11ไปไม่มีอะไรเสียแล้วยังไงก็แพ้อยู่ดีแพ้อยู่ดี ต้องสู้สู้ ลงสนามแล้วต้องลุยสายลุยนะครับโควิดก็ยังไม่กลัวเลยนะภาษาอะไรแพ้ ส่วนเทพโยก็เริ่ม เหงาเหงาเหมือนกับไก่เป็นโรคนะครับ ถ้าไก่ก็ต้องบอกว่าตายครับเป็นโรคไม่กลับคืนแล้วตายอย่างเดียวเพราะมันเหงาครับไก่เหงายังไงก็ไม่คืน ยังไงเอา ลูกนี้ คนละกล้องครับใช่ครับคนละกล้องนายต้น ขอรับ กล้องตัวนั้นเตะจัดมากเอามาดูลูกเสพหมวดตะหรือว่าดาบตะ ยังไงครับเชียร์เปิดเสียอ้วนยกมาเตะโอ้ เตะหักข้อดีนะครับเชียร์สวนสยาม เชียร์สวนสยามกับ เสียอ้วนคู่นู้น พม่าหยองกับชูพม่า ออกคนละเซตนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่ได้มานะครับ2 option นะครับ ชนะ1แพ้1นะครับ ฝั่งนู้นเคยแพ้หยองพม่ากับชูพม่าที่เสรีไทยนะครับฝั่งนู้น น้องเชียร์นะครับที่บอกว่าเตะจัดๆนะครับแพ้ชูพม่าหยองนะครับเหลือแต่เกิดนะครับที่เสรีไทย ครับ3-11นะครับสงสัยจะยอมนะครับหมวดต้าเหนื่อยแล้วครับ ครับลูกเดียวเกมนะครับ11-3ครับเสียวันยอดครับเอาครับกล้องโรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรีมันเป็นยังไงวันนี้เล่นโชว์ฟอร์มไม่ออก ครับไปครับ3-11เอาแล้วยังไงลูกยกไกลครับลูกนี้โอ้โหเตะแก้ไขดีนะครับน้องเชียร์สวนสยาม เทพอกหักเปล่าครับ สมายสมาย เทพ ไม่อกหักหรอกแต่ว่ามัน สงสัยโควิด ไม่ยอมตรวจไม่ยอมฉีดนะครับผมกลัวมากเลยว่าเทพจะติดโควิดนะครับ เพราะ อาการมันออกนะครับ อาการมันเป็นซึมๆนะครับ แต่ว่าบังเอิญร่างกายแกแข็งแรงนะครับ ฉีดยาเขาฉีดคนละ3 เข็ม4 เข็มเทพโยยังไม่ฉีดนะครับ ผมตรวจก็ไม่ตรวจผมซื้อยาตรวจให้300กับนาวิน KBP ไม่ตรวจนะครับนาวินก็เลยไม่ได้ขายครับ ผมอุตส่าห์สละให้ จ่ายตังค์ให้300แกก็ไม่ยอมตรวจก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ แนะนำให้เอาอะไรนะยาอะไรนะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะฟาร์มาลินอะไรนะยาฉีดศพฉีดเข้าไปเลย ถึงจะอยู่เอามาชมต่อเรียกผิดขออภัยด้วยมาช่องผ่ากลางครับดาบตะยกขาข้างซ้ายเตะลูกนี้ ทักทายสลันท็อปนะครับ แล้วก็ เสียเต้สแกงาม มหาอำนาจโอบ้านแวงณอุดร หยอดครับเสียอ้วนหลังเท้าลูกนี้โดนลำตัว มหาอำนาจโอบ้านแวงณอุดรบอกว่าถ้าเทพติดโควิด เป็นคัตเตอร์ใหญ่เลยโอ้ใช่ครับคัตเตอร์นี่น่ากลัวครับ ถ้าเขาติดอยู่สนามม็อบนะครับสามเหลี่ยมดินแดงครับคัตเตอร์ใหญ่ไหมนะครับ ถ้าสามเหลี่ยมดินแดงติดนี่โควิดนี่คัตเตอร์ใหญ่ใหญ่แน่นอนมองหน้าทำไมผู้กองผมพูดอย่างนี้มองหน้าเดี๋ยวเฟซผมก็บล็อกอีกหรอกให้เขาบล็อกเทพโยงเลยผมบล็อกแล้ว วันนี้ทำไมไม่ไปม็อบ
เมื่อวานนี้จับประมาณเลย
เอาจับไปเลย ผมว่าจะเอามอไซค์ไปเดี๋ยวเอาตัวเปล่าไปจับทุบเลย จับของกลางทุบเข้าหลวง ใช่ไหม ผู้กองก็นั่งอยู่ข้างผมนะครับผู้กองเขาจะไปคุมม็อบนะครับอันนี้ผมไม่เข้าข้างใครนะ ผมถ้าเป็นลูกผมผมไม่ให้ไปหรอก อ่ะ ผมไม่ให้ไปครับมันอันตรายครับกว่าจะทำให้มันเกิดมาได้นะครับมันไม่เสี่ยงหรอกครับ ขนาดเขารวยพันล้านหมื่นล้านเขายังไม่ไปเลยครับประท้วงเลยครับเอาแค่นั้นแหละครับเขานอนอยู่บ้านนะครับ ยกตัวอย่างนะครับคนนี้แหละครับลูกพี่ผมเองนะครับเท่าแก่ผม <laughs> นะครับเขาไม่ไปหรอกครับเขานอนอยู่บ้านนะครับห้องแอร์เย็นนะครับรายได้เดือนหนึ่งหักกำไรแล้วเหลือเข้าบ้านนะครับ เดือนละ20 ล้านนะครับเขายังไม่ไปเลยครับ อ่ะโอเคแค่นี้พอ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจ้าของเขามาแล้วนี่ให้ดูชมหน้าแป๊บหนึ่งเทพครับเทพโอเคมาแล้วเทพตัวจริงนะครับนินทาอะไรเขาเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเดี๋ยวเขาด่าโอเคสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ ครับ